ชาวราศี กุม ชาวราศีกุมกับไพ่ตรงฐานดวงชะตา หนึ่งไม้เท้าชาวราศีกุมในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15พฤศจิกายนนี้ชาวราศีกุม จะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการถือว่าไพ่ใบนี้ เป็นไพ่การงานที่ดีมากๆที่ราคา ชาวราศีกุมก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่13กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่13มีนาคมที่ราคาชาวราศีกุมเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือคนแบกหม้อ แล้วหม้อในนั้นก็มีน้ำด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมสภาวะอารมณ์ มักจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะแล้วชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าชาวราศีกุม ถือว่าเป็นชาวราศีธาตุน้ำ อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอะไรทรัพย์สมบัติเป็นแบบนี้ ที่ราคาแล้วตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15นี้ชาวราศีกุมการงาน อย่างที่อาจารย์บอกโดดเด่นแต่ถามว่ามีปัญหาหรือเปล่า โดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้ประกอบการหลัก ผู้บริหาร อาจจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรพนักงานต่างๆการไม่ลงตัวหรือว่าข้าวของเสียหายได้นะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีกุม เรื่องของการเงินอาจารย์บอกเลย นะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าอันดับเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเพราะฉะนั้น ลองค่อยๆสังเกตตัวเองดูซิว่า การเงิน หรือว่าสุขภาพ ถือว่าคล้ายๆกัน เนี่ยบางครั้งบางคราวไม่มีอาการเลยแต่อยู่ปุ๊บมันฟุบแล้วล่วงไปเลยเงินก็เหมือนกันเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทำศึกษาหาความรู้ไปด้วย ค่อยๆแก้ไข ซึมซับกันไปสะสมไปสุดท้ายรวยเป็นเศรษฐีเป็นแบบนี้เลยชาวราศีกุมฮะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยเป็นชาวราศีความตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นการเจรจา การพูดการเขาเรียกว่าการ อะไรวะการสื่อสาร ในช่วงนี้ถ้าสื่อสารดีๆอาจารย์บอกเลยว่าได้เงิน ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมา มันหนีไม่พ้นกับคำว่าร่ำคำว่ารวย ยังไงชาวราศีกุมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้อง มีหนำซ้ำชาวราศีกุม จะได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดสหายหรือว่า คนที่เราไม่ได้เจอกันนานจะได้มาพบเจอกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เนี่ยว่าแบบนี้เลยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ย ลักษณะโดยธรรมชาติของชาวราศีกุม สามารถที่จะเข้าได้ทุกสังคมทุกชนชั้นเพราะชาวราศีกุมเป็นคนที่ไม่ค่อย อะไรมากมาย ถึงจะเป็นคนจิตใจที่เปลี่ยนแปลงง่ายก็จริงแต่ชาวราศีกุมเป็นคนสนุกเฮฮา ว่าแบบนี้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่เศร้าขึ้นมาคือกูอยู่คนเดียว แล้วดาวครองทรัพย์ดาวการเงินของชาวราศีกุมคือดาวพฤหัส แล้วดาวนี้เกี่ยวข้องอะไร ดาวนี้เป็นดาวแห่งโชคลาภเป็นดาวแห่งบารมีเป็นดาวแห่งความสำเร็จ เป็นแบบนี้ ฮะ แล้วก็มีบางท่านบอกว่าอาจารย์ หนูเนี่ยอยากจะรู้ว่า เลขที่มันโยงแล้วมันทำให้หนูเนี่ย มันมีความมั่นใจมากขึ้นเกิดความโชคดีมากขึ้น มีเลขอะไรบ้างอาจารย์ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกุมดาวประจำตัวก็คือดาวราหู ดาวราหูสัญลักษณ์ตัวเลขก็คือเลข8ถ้าเป็นสากลก็หมายความว่าเป็นเรื่องของ infinity ฮะแต่คำว่า infinity ถ้าอยู่ในมุมดีก็ดีเขาเรียกว่าดียาวๆเลย แต่ถ้าชาวราศีกุมเนี่ยอาจารย์บอกว่าทำอะไรที่เป็นสีเทาๆไม่ขึ้นนะ ทำอะไรสีเทาๆไม่ขึ้นถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะอะไรอย่างที่อาจารย์บอกดาวการเงินคือดาวพฤหัสดาวครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นทำอะไรที่มันไม่ตรงไปไม่ตรงมาหรือว่าของหนีภาษี การไปช่อการไปโกงปล่อยเงินกู้อันนี้ปล่อยไม่ขึ้นทำไม่ขึ้น เดี๋ยวก่อนที่จะไปกันต่อท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพ ก็ add ไลน์มาตามนี้เลยนะเทพละวะภาษาฝรั่งหรือจะเข้าไปด้านล่างคลิปนี้ก็สามารถที่จะ มีรายละเอียดแล้วก็สามารถลิงก์กับ ไลน์อาจารย์ได้เลยเอาเป็นว่าเลขที่เป็นมงคลแล้วถูกโฉลกกับชาวราศีกุมนะ ก็คือเลข8หรือจำนวนใดก็แล้วแต่บวกกันแล้วได้8ไม่ว่าจะเป็น17 26นะ35 44 53 62แล้วก็71อันนี้ถือว่าเป็นเลขดีทั้งหมดหรือบางท่านอยากจะได้ เขาเรียกว่าแบงค์มงคลประจำตัวเราอะไรที่ลงท้ายเลขที่อาจารย์บอกไปทั้งหมดเนี่ยถือว่าดี ส่วนเรื่องของสีเรื่องของสันต่างๆสีที่ถูกโฉลก กับชาวราศีกุมก็คือสีเขียวอ่อนนะสีเขียวอ่อนนะสีม่วงอ่อน สีน้ำเงินสีม่วงแดงแล้วก็สีเทาอ่อนอันนี้ถือว่าถูกโฉลกกับชาวราศีกุมเอาเป็นว่าชาวราศีกุม ตอนอายุน้อยชาวราศีนี้อาจจะต้องลำบาก อาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนผ่านการเป็นผ่านการตายผ่านอะไรมาเยอะแต่จำไว้ว่าชาวราศีนี้ ก็มักจะรอดมาได้ทุกครั้งแล้วสุดท้ายชาวราศีกุมพออายุมากขึ้น จะรวยเป็นเศรษฐี 95% เป็นแบบนี้นี่คือพื้น ลักษณะของชาวราศีกุมเนี่ยแล้วชาวราศีกุมเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบช่วยเหลือคน ใครที่เป็นมิตรกับเขาใครที่เป็นสหายเขาชอบช่วยเหลือผู้คนชอบช่วยเหลือสังคมอะไรที่สามารถจะช่วยเหลือคนได้เขาทำแล้วถ้าเป็นเรื่องของการเงินการทองชาวราศีกุมเขาเรียกว่าเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มถ้ากูรักนะกูจะจัด ไม่ว่าเรื่องเงินไม่ว่ามึงจะอยากได้อะไรกูจะจัดให้หมดเลยนี่คือชาวราศีกุมนะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกุมใครที่รู้สึกเบื่อการเบื่องานในช่วงนี้อยากจะเปลี่ยนงาน ก็เปลี่ยนได้เพราะเปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนแล้วดีนะเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วเฮงที่รักขาที่รักขาเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศี กุมจะมีในเรื่องของอะไรชาวราศีกุมอาจจะต้องถอยหลังมาสักหน่อยนึงนะ ถอยหลังกลับมาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ เรากับหัวหน้า หรือว่า เราเป็นหัวหน้ากับลูกน้องเพราะฉะนั้นตรงนี้ ต้องใช้ในเรื่องของอะไร หัวใจค่อนข้างที่จะมาก เอาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นความใจร้อนของชาวราศีกุมมีไหมมีอาจารย์บอกเลยถ้าร้อนร้อนสุดๆเพราะอะไรชาวราศีกุมเนี่ย จะมีเขาเรียกว่าร่างกายเนี่ยจะทนสภาวะความถ้าหนาวก็จะหนาวกว่าเพื่อน ถ้าหน้าร้อนก็จะร้อนกว่าเพื่อน นะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยถือว่ามีความเขาเรียกว่าสุดขั้วอยู่ในตัว นะว่ากันเช่นนี้ส่วนเรื่องของเด็กๆใครที่กำลังจะส่งลูกๆหลานๆไปเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ เนี่ย ในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเรื่องการเงินเนี่ยอาจารย์บอกอย่างหนึ่ง ชาวราศีกุมมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เพราะฉะนั้นการที่ชาวราศีกุมจะเก็บเงินอยู่ มันก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินบางอย่าง บางท่านอาจจะไปลงทุนบางท่านอาจจะไปซื้อทองคำบางท่านอาจจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้วในช่วงนี้การงานที่โดดเด่นอาจารย์บอกเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเกษตร ต้นไม้ความสวยความงามนี่ได้หมด ได้หมดหรือบางท่านกำลังจะเปิดร้านอาหาร ร้านสุราได้ไหมถ้าร้านสุรามีอาหารนี่ก็ดีบางท่านกำลังจะเปิดมินิมาร์ทบางท่านเปิดร้านขายเสื้อผ้าถามว่าดีไหมให้ทำเลย หรือบางท่านกำลังจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องความหอมความสวยความงามผิวพรรณต่างๆอันนี้ก็ดีเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมา หมายความว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ที่ทำให้ชาวราศีกุมใครที่รู้สึกว่าอึดอัดอยู่เรื่องการเงินหมุนไม่ทัน15วันนี้ จะเกิดเรื่องราวดีๆมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ นะหรืออาจจะหมายความว่าชาวราศีกุมมีผู้อุปถัมภ์เป็นผู้ชาย นะว่ากันแบบนี้ส่วนธุรกิจที่เป็นกงสีหรือว่าทำอะไรเป็นครอบครัวแบบนี้นะไพ่แบบนี้ขึ้นมาถือว่าดีมาก ดีมากสำหรับชาวราศีกุม ถึงแม้ว่าจะไม่มีไพ่เกี่ยวไพ่ major ไพ่หลักขึ้นมา แต่ในความสำคัญของไพ่ทั้งหมดที่อาจารย์จับขึ้นมาไพ่ที่รู้สึกว่ามันวุ่นวายที่สุดก็เป็นเพียง5ไม้เท้า เป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนอาจจะมีอะไรผิดพลาดแล้วต้องกลับมาแก้ไขอาจจะสำหรับหลายๆท่านที่เกิดในราศีกุมบางท่านมีหนี้มีสิน บางท่านกำลังจะขยับขยายต้องใช้เงินอาจจะต้องไปกู้แล้วอาจารย์บอกอย่างหนึ่งความที่ชาวราศีกุมเป็นคนไว้ใจคนง่ายเกินไป ชาวราศีนี้อย่างที่อาจารย์บอก รู้จักคนมากก็จริง แต่ก็มักจะไม่ค่อยเจอคนจริงใจ หลายๆครั้ง ที่ชาวราศีกุมมักจะไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามา เพื่อจะมาเป็นเพื่อนเราจริงๆหรือเข้ามาเพราะผลประโยชน์อันนี้ก็ค่อนข้างเยอะ หลายๆครั้งที่ชาวราศีนี้ จงรักภักดีกับมิตรภาพจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็มักจะถูกหักหลังถูกเอาเปรียบจากมิตรภาพ ที่เราส่งออกไป บางท่านอาจจะกำลังส่งเงินส่งทองมาปลูกบ้านปลูกช่องให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ แล้วก็มีหลายๆครั้งที่เงินเหล่านั้น ส่งไปเท่าไหร่มันก็ไม่พอเสียที นะส่วนท่านใดที่อยู่ณยังต่างประเทศใน ไม่ว่าจะโซนไหนของโลก ตอนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับต่างประเทศชาวราศีกุม จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือไปทำงานก็จะมีเรื่องของการอุปถัมภ์หรือว่าการช่วยเหลือจากผู้ ที่เป็นผู้ใหญ่ นะว่ากันแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยอาจารย์บอกอย่างหนึ่งถ้าท่านใด กำลังจะทำธุรกิจขนาดใหญ่นะไม่กับโปรเจกต์อาจจะมีเงิน ทุนจดทะเบียนหลักล้านร้อยล้านอะไรก็แล้วแต่หรือบางท่าน กำลังธุรกิจทำธุรกิจที่เกี่ยวเรื่องการรับเหมาก่อสร้างต่างๆความจริงใจมีความสำคัญความซื่อสัตย์มีความสำคัญเพราะฉะนั้นหลายๆครั้ง ชาวราศีกุมใช้คำว่าสันนิษฐานไม่ได้นะ สันนิษฐานไม่ได้เพราะเจ็บจากคำว่าสันนิษฐานมาค่อนข้างเยอะเพราะอะไร เชื่อใจกันฉันสันนิษฐานว่ายังไงก็แล้วแต่เขาคงไม่ทำอะไรฉัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร ให้หาตัวแปรหลักแล้วก็สำคัญมากไม่ว่าจะเป็น นักกฎหมาย หาทนายความเก่งๆสักคนหนึ่งร่างสัญญาขึ้นมาเอาแบบรัดกุม แล้วก็ นักบัญชีเก่งๆอีกคนหนึ่งปิดในเรื่องของตัวเลขต่างๆ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญบางครั้งบางคราวชาวราศีกุมนะมันมีเรื่องราวอยู่เรื่องหนึ่งอาจารย์อยากจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพชาวราศี กุมให้ระวังเรื่องของอะไร โรคติดเชื้อ โรคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์นะหรือบางท่านอาจจะนอนหลับยากบางท่านอาจจะมีเรื่องของโรคหัวใจต่างๆเข้ามานะและชาวราศีกุมนะเป็นคนบ้าจี้ สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ไปเจอยายคนหนึ่งชื่อยายบองนะพอจิ้มเอวเนี่ยหี เป็นอย่างนี้นะยายบองอะ จิ้มทำท่าอะไรเขาแกก็ทำตามเพราะแกเป็นคนบ้า จี้อ่ะว่ากันแบบนี้เรื่องสุขภาพอาจารย์ว่าไปแล้วนะส่วนเรื่องของเด็กๆนี่ก็ว่าไปแล้วเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีไพ่อะไรที่จะเกิดการสูญเสียใหญ่อาจารย์ว่าแบบนี้เลยนะ ส่วนในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยเนี่ย นะบางท่านในช่วงนี้เรื่องการเรื่องงานอาจารย์บอกเลยว่า ไพ่ห้าดาบ หรือว่าที่อยู่อาศัยขึ้นมาให้ระวังเรื่องของอะไร ให้ระวังเรื่องของการที่เราอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ก็ขอให้ระแวดระวังอาจจะมีผู้ไม่หวังดี นะส่งสัญญาณบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย นะว่ากันเช่นนี้เลยอ้าว ก็เรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของฮวงจุ้ยอะไรพวกเนี้ย อาจารย์ก็ ถามว่าอาจารย์ให้ความสำคัญขนาดนั้นไหม อาจารย์เนี่ยจะมีมุมเล็กๆอาจารย์หาแค่ตำแหน่งการเงินนะแล้วอาจารย์ทำไงรู้ไหม อาจารย์ก็จะเอา นักกษัตริย์ปีเกิดของอาจารย์เนี่ย ของอาจารย์ถ้าเป็นของจีน อาจารย์จะอยู่ใน ปีขานนะเพราะเกิดมกราเพราะว่าปีใหม่ของคนจีนเนี่ย4 กุมภาถึงจะเป็น วันขึ้นปีใหม่เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมี2สัญญาณคือเป็นเสือด้วยเป็นกระต่ายด้วย จะมีความเป็นปัญญาอ่อนอยู่นิดๆแล้วก็มีความห้าวความแข็งขืนต่อโลกมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นพอเห็นตำแหน่งการเงินอาจารย์จับได้แล้วเอาเข็มทิศตั้งเรียบร้อยแล้วตำแหน่งนี้ตำแหน่งดีของเรา นะ อาจารย์ก็จะมีเสือนะน่ารักน่ารักวางไว้แล้วก็เอาต้นไม้ปลูกไว้หาถ้วยสวยๆใส่อะไรเอาไว้ใส่ตังแต่ของอาจารย์เนี่ยจะมีเป็นตู้เซฟนะตู้เซฟแล้วก็เงินก็จะเอาไปไว้ในนั้นเพื่อดึงดูดเงินดึงดูดทอง นะกว่าจะไปถึงเซฟเป็นไงใช้กระเป๋าดึงดูดเข้ามาก่อน อ้าวอาจารย์ว่าแบบนี้แล้วกัน ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วหลังจากนี้ ด้านหลังนี้เป็นพื้นที่โฆษณาฟรีแล้วต้องทำอะไรมาบ้าง ไม่มีเรื่องของการพยากรณ์แล้วนะไม่มีการพยากรณ์ท่านใดอยากจะดูต่อมันก็จะมีเรื่องของอะไรการใช้กระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้อง ตามแบบของเรากันเลยสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยก็ไปทำแบบนี้มาเนี่ยชัดๆแบบนี้ถึงแม้ว่าอาจารย์จะไม่พูดอะไรถามว่าสื่อสารรู้เรื่องไหมเนื้อแดดเดียวคุณทองขาวราคาเท่านี้ติดต่อซื้อได้ที่ไหนสินค้า นี่จบอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่มาแบบเนี้ยนะนี่ก็พอได้ นะต่อไปอาจารย์อาจจะต้องพูดน้อยลงเพราะว่าอะไรใช้ภาพเป็นการสื่อสาร เนี่ยจะไม่พูดเยอะเท่าไหร่ เนี่ยเอาเป็นว่าอย่างเงี้ยอย่างครูชลลี่เนี่ยสอนภาษาอังกฤษคือชัดๆไปเลยสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ทั่วโลกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อราคาชั่วโมงเท่าไหร่แค่นี้จบ หรือ ตรงนี้สตาร์ชาบูนะสตาร์ชาบู180 บาทกินไม่อั้นแล้วตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญจาก188 บาทเหลือเพียงจ่ายเพียง159 บาทโทรไปสำรองที่นั่งตามนี้แล้วท่านใดเนี่ยอยากจะทำป้ายอยากจะเปิดร้านอยากจะเปิดโรงแล้วอยากทำป้ายแบบครบวงจรก็ตามนี้ ต่อไปท่านใดอยากจะให้โฆษณาได้ผล ให้จำหลักที่อาจารย์บอก สินค้าบริการของเราคืออะไรอย่างเงี้ยชัดเจนทำป้ายโฆษณาติดต่อได้ที่ไหนจบแค่นั้นเอง แค่นั้นเองที่ละขา แล้วฝากไว้อีกหน่อยนึง สำหรับท่านที่ อยู่ประเทศเยอรมนี อยากจะมีงานทำอยากจะอะไรก็แล้วแต่ ร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดโทรไปตามนี้โทรหาคุณเล็ก อาหารฟรี ที่อยู่ฟรี แต่ขอให้มีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายประเทศเยอรมนีเสียภาษีเองห้ามยืมตังค์เจ้าของร้าน อ่ะว่ากันแบบนี้อ่ะ หลังจากนี้ ท่านใดที่ มีกระเป๋าสตางค์ใหม่อาจารย์ก็เสือกลืมอีกแล้วเฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้เพิ่งคิดเอง มีกระเป๋าสตางค์ใหม่ แล้วอยากจะทำอย่างไร ให้มันถูก วิธี แต่จริงๆแล้ววิธีเนี่ยมันสามารถที่จะอะไรก็ได้อย่างเราจะไปเชียงใหม่เราก็ขับปั่นจักรยานก็ได้นั่งเครื่องบินก็ได้นั่งรถไฟก็ได้แต่เป้าหมายก็คือเชียงใหม่เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ ใครอยากจะได้แบบจรวดหาเงินแบบจรวดเลยก็ตามนี้ กระเป๋าสตางค์สุพิชยากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ เนี่ยสีเขียวเหนียวทรัพย์เขาเรียกว่ามาเหอะทรัพย์มาเท่าไหร่เหนียวหมด การใช้กระเป๋าที่ถูกต้องข้อที่หนึ่งให้รูดซิปออก หลังจากนั้น ให้นำเงินแบงค์ใหม่ที่สุดนะนำธนบัตรแบงค์ใหม่ที่สุดใส่เข้าไปขอให้เรียงกันเป็นระเบียบ ขอให้เงินเรียงเป็นระเบียบจะกลับหัวลงก็ได้หรือจะตั้งก็ได้ไม่ได้บังคับอะไรอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วในกระเป๋าสตางค์ อย่าเอาอะไรไปใส่ให้มันตุง เงินจะอึดอัดจำไว้ว่า ธนบัตรทุกใบที่เราใส่ไปหรือว่าที่เราใช้จ่ายกันอยู่เนี่ยมีรูปของบุคคลสำคัญอยู่เพราะฉะนั้น มันคือการให้เกียรติ จะเป็นพระเครื่องได้ไหมอาจารย์ไม่ให้ใส่เหรียญได้ไหมไม่ให้ใส่ ใส่ได้เฉพาะบัตรกับแบงค์ บัตรกับแบงค์แค่2อย่างเท่านั้นแต่ถ้าเป็นสิ่งมงคลของเราอาจจะเป็นพระพิฆเนศอาจจะเป็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณถ้าเป็นแผ่น กระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นแรกรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ 19,700 พิเศษเหลือ 13,900 ส่วนสีแดงที่เห็นอยู่ 29,700 ช่วยในเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของงานเรื่องของการทำธุรกิจเกิดความปังเกิดความเฮงบางๆอันนี้ใช้ได้อนุโลม บินต่างๆไม่ต้องเอาไปใส่แหวนสร้อยคอทองคำไม่ต้องเอาไปใส่เลยขอให้กระเป๋าอยู่ในรูปทรงที่สวยที่สุด หลังจากที่ใส่ไปแล้วทำยังไง อธิษฐาน เนี่ย อิติปิโส3จบแล้วอาจารย์ก็นึกภาพเลยเห็นตัวเองเป็นแบบไหนเห็นร่ำเห็นรวยเห็นรถเห็นการเดินทางของเราสภาพเราเป็นยังไงบ้านช่องที่เราอยากได้อยากจะอยู่ให้เห็นแบบนั้น ใส่แบงค์ไว้ในนี้3วันอย่างอาจารย์เนี่ยถ้ามีโอกาสอาจารย์ก็จะไปหาหลวงพ่อแล้วก็ให้หลวงพ่อเนี่ยอวยพรซ้ำอีกทีถึงแม้ว่ากระเป๋าอาจารย์ทุกใบจะผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วทุกใบ เพื่ออัดความเป็นมงคลเข้ามา ใส่ไว้3วันหรือบางท่านจะเอากระเป๋าสตางค์ไปวางไว้ตำแหน่งการเงินของเรานี่ก็ดี เงินทองจะได้อยู่เป็นที่เป็นทาง ตำแหน่งการก็ต้องหาในเรื่องของการคำนวณนะดวงของใครดวงของมันเอาเป็นว่า ถ้าเป็นเรื่องของการเงินการทอง อาจารย์ก็ศึกษาจากหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว เขียนโดยคุณคาเมดะจุนอิชิโร่คุณคาเมดะบอกชัดเจนอยู่แล้วว่ากระเป๋าสตางค์มีหน้าที่ของเขาเราก็มีหน้าที่ของเรา การที่เราให้เกียรติเงินให้เกียรติทอง มันกลายเป็นว่าเราก็จะกลายเป็นคนเรียกทรัพย์ได้มากกว่าคนธรรมดาทั่วไปคุณคาเมดะบอกว่าถ้าคนรวยใช้ได้ผลนะกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเนี่ย เราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันรุ่นนี้ 13,900 ส่วนรุ่นพรีเมียม 29,700 มันมีเรื่องของกฎคูณ200 เท่าขึ้นมา หมายความว่าให้เอาราคาของกระเป๋า คูณตัวเลข200นั่นคือรายได้ต่อปีของเราที่เราจะได้ ที่เห็นทั้งหมดนี้เป็นรุ่นพรีเมียมทั้งหมด 29,700 ก่อนหน้านี้ อาจารย์ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเลยมีก็ยัดใส่กระเป๋า กระเป๋าหลังไม่ค่อยใส่หรอกบางทีใส่นะเป็นกระเป๋าพับอะแม่งเมื่อยปวดตูดไปหมด หลังจากที่อาจารย์ได้ศึกษาหนังสือเล่มนี้คุณคาเมดะเขาบอกว่า นี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา ถึงแม้ว่าเงินทองจะไปไหนต่อไหนก็แล้วแต่ สุดท้ายเขาจะหาวิธีกลับมาหาเราแล้วชวนเพื่อนชวนฝูงมาอยู่กับเรา แล้วมันช่วยในเรื่องของภาพลักษณ์ใครอยากประหยัดซื้อของแพงใช้ไปเลย ซื้อของแพงใช้ไปเลยที่ราคา ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ก็เป็นนักดนตรีธรรมดาคนหนึ่ง ถึงแม้ว่า จะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงอาจารย์บอกเลยไม่จีรังยั่งยืน อาจารย์เข้าใจชีวิตการทำงานกลางคืนอย่างมากเลย เป็นนักดนตรีมันก็มีเรื่องของแสงสีเสียงเข้ามาทำให้เราดูดีแล้วก็หาเงินค่อนข้างง่ายแต่ก็หมดไปง่ายเช่นเดียวกัน แล้วอาจารย์เป็นคนที่ชอบค้าชอบขายสมัยเด็กๆเนี่ย แม้กระทั่งสมัยวัยรุ่น ตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนศรีบุทธานะ เอาตรงๆเอาบอกความเลวเลยเอาตรงๆอาจารย์ก็จะมีเพื่อนแม่อาจารย์เนี่ยชื่อว่าน้าอะไรวะจำไม่ได้แล้วเป็นผู้หญิงคนใต้นะบ้านอาจารย์ก็จะสนิทกับคนปากใต้ก็จะมีเพื่อนมุสลิมนี่ก็สนิทกัน ชื่อน้าไล แล้วแกก็ไปหาผลิตภัณฑ์มาให้อาจารย์ขายคืออะไร อาจารย์มี product ของตัวเองอยู่แล้วบุหรี่ เอาบุหรี่ไปขายเพื่อน แล้วนะอาจารย์ตอนที่ยังไม่ปลดล็อกเนี่ยแกก็ เอากัญชามาให้อาจารย์ขายเพราะฉะนั้นในกระเป๋าของอาจารย์เนี่ยมันเหมือนกับอะไร Family Mart อาจารย์ก็ไปขาย ได้ตังมาก็ ชวนเพื่อนชวนฝูงมากินเหล้าตามภาษาวัยรุ่น นะมันก็เป็นแบบนี้แต่สิ่งเหล่านี้อาจารย์บอกเลยมันก็เป็นช่วงเรื่องชั่วคราวเพราะอาจารย์ก็คบได้หมดเพื่อนเกย์เพื่อนดีแต่อาจารย์เนี่ยชอบทำมาหากิน ชอบทำมาหากินตอนเด็กๆเนี่ยอาจารย์ก็เริ่มขายของแล้วไม่ว่าจะเป็นขายฮอน ไม่ว่าจะเป็นโบตันของยายอันนี้ลักลอบนะลักลอบนำออกไปขายที่โรงเรียนสมัยตอนนั้นเนี่ยอาจารย์อยู่โรงเรียนบ้านท่าข้าม แล้วเขมรเนี่ยแม่งก็ยังทะเลาะกันอยู่รบกันอยู่บ้านเราเนี่ยโชคดี อาจารย์ถึงมีทัศนคติที่เกี่ยวโยงกับพระมหากษัตริย์ค่อนข้างดีมาก สิ่งที่เขาคิดกันที่เขาบอกว่าไอ้ทหารไม่ดีพระมหากษัตริย์ไม่ดีอันนั้นอาจจะเป็นมุมมองที่เขาได้เจอ แต่สำหรับอาจารย์เนี่ยเมื่อน้ำท่วม อรัญญประเทศบ้านนาข้ามอาจารย์ก็จะเห็นทหารขับรถยิมซีมาสีเขียวแล้วทหารมาอุ้ม อาจารย์อุ้มยายอุ้มน้าเนี่ยพาไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย ก็คือตลาดอรัญ แล้วบางครั้งมีกระสุนปืนใหญ่ เข้ามาตกใกล้ๆบ้านก็จะมีทหารเนี่ยมารับมาแล้วมารับไปแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยเพราะฉะนั้น ทัศนคติของอาจารย์ที่มีต่อกองทัพไทย ทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนหรือแม้กระทั่งพระมหากษัตริย์ มันคนละรูปแบบกับสิ่งที่นักการเมืองทำอาจารย์ไม่ได้พูดถึงนักการเมืองแต่หมายความว่า สิ่งที่อาจารย์ได้เจอกับตัวเองมันเลยทำให้อาจารย์มีทัศนคติ มองสถาบันต่างๆไปในรูปแบบนี้ แล้วการเรียนของอาจารย์ ดินสอสมุดหนังสือยางลบทุกอย่างเป็นของพระราชทานหมดเลยห้ามขายสำหรับแจก แล้วก็เป็นรูปในหลวง เป็นรูปพระราชินีเราก็ซึมซับสิ่งเหล่านี้มา อาจารย์ไม่รู้จักหรอกนักการเมืองไม่ได้สนใจแม้กระทั่ง ตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรมัน นะแต่สิ่งที่คิดอยู่ตลอดก็หมายความว่าเราแค่มาอยู่บนโลกใบนี้เพียงชั่วคราวเดี๋ยวฉันก็ไป บ้านที่ฉันอยู่ก็ชั่วคราวลูกเมียก็ชั่วคราว สิ่งอื่นๆก็คือชั่วคราวเพราะฉะนั้นระหว่างที่มีชีวิตอยู่ ถ้ามีโอกาสทำความดีได้ก็แค่ทำ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนฉันก็จะทำ อาจารย์คิดแค่นี้เอง ย้อนกลับมาตอนที่อาจารย์เล่นดนตรี ร้านสุดท้ายคือร้านโรดเฮาส์นะขณะที่อาจารย์เดินทางไปทำงานเนี่ยเจอหนังสือเล่มนี้อ่านอยู่จนเข้าอกเข้าใจ ก็ตัดสินใจ ซื้อกระเป๋าเป็นของขวัญให้กับตัวเองในช่วงปีใหม่เพราะอะไรที่ผ่านมาชีวิตรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน แต่ถ้าการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แล้วมันทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็ไม่ได้เสียหายถึงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นคาไม่ด่ามันบอกอยู่แล้ว เราก็แค่ซื้อของดีๆให้กับชีวิตเราก็แค่นั้นแต่ในความคิดของอาจารย์มีความเชื่อลึกๆว่ามันจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่เชื่อมันก็ แม่งก็หายไปเราก็ยังมีความเชื่อลึกๆแต่ ไม่กดดันตัวเอง นะหลังจากที่อาจารย์ใช้ไปครึ่งปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอเข้าช่วงเดือนที่7ก็มีปาฏิหาริย์บางอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านที่เข้ามาเชิญอาจารย์ไปเล่น หรือเพื่อนรุ่นพี่ให้ไปสอนที่ยามาฮ่าแล้วก็ เพื่อนที่เรียนสมัยวิจิตรไทยวิจิตรศิลปะก็มาชวนให้อาจารย์ทำ YouTube ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นของมันไปโดยธรรมชาติแล้วทำไมมันไม่เกิดขึ้นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว อาจารย์ก็ไม่เข้าใจ อาจารย์ก็เริ่มมีความเชื่อลึกๆลึกๆสุดท้ายแล้วอาจารย์หาเงินแสนแรกได้ในชีวิตก็คือช่วง อายุ 40 ต้นๆนะแล้วกระเป๋าทุกใบผ่านพิธีปลุกเสก นะการตัดเย็บเป็นงานมือถ้างานมือระดับประเทศระดับโลกที่ขายกันราคาเป็นแสนเป็นล้าน ก็มนุษย์นี่แหละนะแล้วของอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าช่างนายช่างเป็นนายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นวิศวกรเป็นคนเย็บให้เราแต่ละรูแต่ละเข็มเนี่ยมีความเนียบ ใช้แล้วรวย ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะที่เห็นนี่ 29,700 ใช้แล้วดีใช้แล้วเฮงใช้แล้วรวย รุ่นนี้รุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ 59,700 เนี่ยใช้ไปเลยใช้ยันตายเลยหนังแท้ๆอย่างดีหนังเนี่ยก็ผ่านการดูแลมาอย่างดีที่สุดเอาไว้แค่นี้ หลังจากนี้ ท่านใดที่อยากจะทำบุญ ร่วมทำบุญ ร่วมทำการกุศลอาจารย์บอกอาจารย์อยากจะพูดแบบนี้คำเนี่ยมีความหมายมากนะ คำพูดมีความหมายมากไม่ว่าการให้นะคำว่าการให้บริจาคก็คือการให้ ถวายก็คือการให้ อะไรอีกวะบริจาคก็คือการให้พูดไปยัง ให้ทานนี่ก็คือการให้เพราะฉะนั้นมันมีลำดับขั้นของมันอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็อย่างที่อาจารย์บอกแต่นี่คือการทำบุญทำกุศล นะท่านใดอยากจะทำบุญช่วยเหลือพี่น้องผู้พิการ ของพี่น้องเราก็ตามเบอร์บัญชีนี้บัญชีของอาจารย์เองนี่แหละครั้งที่แล้วอาจารย์ใช้เงินไป 120,000 บาทได้รถมา40คันรถวีลแชร์ตอนนี้ยอดเงินที่เหลือ 146,401 บาท39 สตางค์ นะใครอยากจะช่วยเหลือกันก็ตามนี้เลยแล้วท่านใดอยากจะบริจาคของให้กับพี่น้องน้องๆสลัมคลองเตยก็เข้ามาที่คอมเมนต์ แล้วอาจารย์จะส่งรายละเอียดให้ เอาเป็นว่า สิ่งที่ บางทีอาจารย์เข้าไปดูในสื่อไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบเดิมอีกต้องออกมาบนถนนแล้วมาทะเลาะกันอีกเนี่ยอาจารย์ว่าทุกอย่างถอยหลังกลับหมด อาจารย์ไม่ได้รักพรรคใดพรรคหนึ่งเพราะอาจารย์ไม่ได้สนใจแต่หมายความว่า มันไม่ได้อะไรเลยลองกลับไปดูดีๆเราได้อะไรไหมเราได้ความร่มเย็นกลับมาแต่ต้องเป็นการควบคุมของกองทัพนะ แต่ถ้า นักธุรกิจมาเดินประท้วงอะไรพวกนี้อาจารย์ไม่เห็นด้วยเอาตรงๆเลยไม่เห็นด้วยสุดท้าย พวกเราก็ มาทะเลาะกันอยู่ดีนะอาจารย์แค่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกปกปักรักษาพี่น้องคนไทยนะทุกคนเลยเอาตามนี้ที่ละขา